ส่งกำลังใจถึงชายแดนนายกและคณะลงพื้นที่สุรินทร์ย้ำดูแลคนไทยทุกคนเราไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียคือคำยืนยันจากนายกแพทองธารชินวัตรที่เดินทางลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์วันนี้ครับเพื่อติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด แม้ว่ารัฐบาลจะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านแต่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่7จังหวัดชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลบุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดคือสิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลนะครับจึงได้เตรียมแผนรับมือไว้อย่างรอบด้าน เรื่องที่อยู่นะครับก็มีการเร่งซ่อมแซมและสร้างหลุมหลบภัยให้เพียงพอและแข็งแรงนะครับส่วนเรื่องการอพยพก็มีการเตรียมศูนย์พักพิงกว่า 65 แห่งพร้อมแผนดูแลผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบาง 746 รายเป็นกรณีพิเศษส่วนเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับก็ได้มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามและทีมแพทย์ฉุกเฉิน ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องประชาชนหรือภาคเอกชนที่ต้องการสนับสนุนสามารถร่วมบริจาควัสดุสร้างหลุมหลบภัยเช่นท่อกลมกระสอบทรายปูนนะครับได้ที่ว่าการอำเภอทั้ง4แห่งไม่ว่าจะเป็นบัวเชษฐ์สังขะกาบเชิงพนมดงรัก ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ในพื้นที่อุ่นใจรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมดูแลอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับข่าวนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเอาไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าวลุงจะเล่าให้ฟังครับ